เล่นมายากลเขาก็อย่างนี้แหละ
<laughs> เอาคือคือเฮ็ดดีมึงดูเป็นมายากลเลยอ่ะ เธอทำได้เธอทำได้
ครับสวัสดีพี่น้องครับผม มากันอีกแล้วครับพี่น้องวันนี้บ่ทันย่อมครับ วันนี้ก็ จะมีอีกหนึ่งทฤษฎีครับที่ผมคิดเองนะครับที่ผมคิด ที่ผมคิดว่ามันจะมีทางครับเพราะว่า นี่ครับแม่เหล็ก แม่เหล็กนะครับ
ครับผมก่อนที่เราจะไปดูคลิปในวันนี้นะครับ เราก็ต้องขอบคุณคลิปต้นแบบนะครับ ที่ทำให้เราเกิดการทดลอง หลายๆอย่างในวันนี้ครับผม นี่เป็นคลิปที่เป็นสาเหตุทำให้เรา ได้มาทดลองหลายๆรูปแบบนะครับ ที่ผมได้พยายาม ทดลอง ทำเหมือนเขานะครับ ให้เกิดการหมุนเวียนของน้ำนะครับ เอาไปเป็นพลังงานในการใช้งาน เพื่อสร้างกระแสไฟฟ้านะครับ อันนี้เป็นคลิปต้นแบบนะครับผม อันนี้เขากำลังทำให้เกิด แรงโน้มถ่วงหมุนเวียน ของน้ำนะครับ ไม่มีวันหมดนะครับ มันจะไหลไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ แต่ว่าผมลองทำตามดูแล้ว ทำยังไงก็ไม่ได้ครับผม ลองหลายรูปแบบแล้วนะครับ มัน มันไม่เป็นความจริงนะครับ มันเป็นไปไม่ได้ครับผม ลองทำดูแล้วครับ แต่ว่าผมไม่รู้ว่า สิ่งที่เขาทำเนี่ย มันเป็นความจริงหรือไม่จริงนะครับ เนี่ย ผมพยายามทำตามทุกรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอาน้ำนะครับ เอาน้ำนะครับมาใส่แล้วก็ทำเหมือนเขาเลยครับ ก็ทำมันก็ไม่เหวี่ยงนะครับ ไม่หมุนให้นะครับ ทั้งขวดเล็กทั้งขวดใหญ่ครับ ขวดใหญ่ก็ลองดูครับนี่ ขวดใหญ่นะครับนี่ ขวดใหญ่ก็ได้เอามาทดสอบดูนะครับ ก็ไม่เป็นผลอีกเหมือนกันครับผม <laughs> เอ่อ ก็ท้อแล้วครับผม รวมทั้งเอาน้ำมันไฮดรอลิกครับ อันนี้เป็นน้ำมันไฮดรอลิกนะครับเนี่ยลองเอามาใส่แล้วก็หมุนดูครับ วงล้อใหญ่ก็ลองดูแล้ว วงล้อเล็กก็ลองดูแล้วครับ ใส่สี่ขวดก็ลองดูแล้ว สามขวดก็ลองดูแล้ว ห้าขวดก็ยังเคยเลยครับผม เคยทำนะครับ แม้แต่นี่ครับ ทีเด็ดสุดนะครับ ก็คือ เอาสุดท้ายนะครับ ผมมาลองเอาลูกเหล็กครับ ก็คือเป็นลูกปืนนะครับ ลูกปืนเก่านะครับ เป็นลูกลูกเหล็ก ลูกเหล็กกลมๆนะครับ เอาใส่นะครับ แล้วก็หมุนลองดูก็ไม่ได้อีกนะครับ ลูกเหล็ก อ่า ลูกปืนนะครับ ลูกปืนรถเรานี่แหละครับ เอาใส่เข้าไปนะครับ ก้อนกลมๆ เพื่อที่จะให้มัน อ่า หมุนเวียนง่ายนะครับมัน
เอาออกมาจาก
แต่ว่ามันก็ไม่เป็นผลครับจนกระทั่งวันนี้ครับ
ตามลำโพง ตามลำโพงเราครับ ลำโพงไอ้ เคียงขยายเสียงเขานี่แหละครับลองเบิ่ง อันนี้นี่คือ เนี่ยเราเป็นที่รู้ๆกันอยู่นะครับว่าแม่เหล็กเนี่ยครับ แม่เหล็กหรือว่า บ้านผมเอิ้นเหล็กกาครับพี่น้องแม่เหล็กนะครับ
เด็กน้อยเอามาเล่นดีๆ
คือ มันจะมีสองด้านนะครับด้านหนึ่งนี่มันจะดันนะครับ ด้านหนึ่งมันจะดันด้านหนึ่งมันจะดูดเนี่ยนี่ด้านนี้ดูดใช่ไหม
เป็นยังไง
นี่คือมันดันนะครับ ด้านหนึ่งมันจะดูดด้านหนึ่งมันจะดัน เนี่ย เนี่ยทีนี้เราจะเอาพิสูจน์แบบง่ายๆเลยนะครับเราจะเอาแม่เหล็ก ฝั่งดันเนี่ยขึ้นข้างบนนะครับ ฝั่งดูดลงข้างล่าง อันนี้ลองแบบบ้านๆเลยนะครับลองแบบ ทฤษฎีบ้านๆเลย สามอันครับซึ่งมัน มันก็ไม่สมดุลหรอกครับเพราะว่ามันชิ้นใหญ่กับชิ้นเล็ก โอ้ข้างนี้ดูดตัวนี้ ปีนขึ้น อ่าด้านนี้ดัน เนี่ยดูนะพี่น้อง อันนี้ความเป็นไปได้สูงนะครับแต่ว่า มันจะแรงพอไหม
เล็กเข้าน้อยโพด
เอออันนี้ อันนี้ใกล้เคียงครับ นี่ <laughs> เราด้านที่มันดันนะครับ
มันมีทั้งดูดและดัน
ถ้าออกแบบให้มัน balance ดีๆนี่มันมันน่าจะโอเคนะนี่ เนี่ย ต้องทำไว้หลายๆอันนะครับอันตัวตัวตัวรับเนี่ย ต้องใส่ไว้สามจุดเหมือนกัน สามจุด เนี่ย ต้องทำให้ให้อันนี้มันเท่าๆกันด้วยนะครับ ตัวดันก็ใส่ไว้สามจุดอาจจะใส่ไว้สักสี่จุดนะครับ แต่ว่าปั๊บปั๊บ ปั๊บ เอาอันนี้สี่ ตัวรับนี่มีหา หาพอร์ต ตัวรับห้าพอร์ต ตัว ตัวที่อยู่ติดกับวงล้อนี่สักสักสี่อันครับ น่าจะได้พอดีครับ แต่นี้เราไม่มี เนี่ย ใกล้เคียงครับวันนี้ใกล้เคียง นี่ครับ <laughs> คือมันมันจะเสียอย่างหนึ่งครับ คือแม่เหล็กเนี่ยมัน เวลาที่ที่ที่มันมันลงมาอย่างนี้มันมันก็ดันด้วยนะ ก่อนที่มันจะมาถึงจุดจุดที่เรียกว่าดันเนี่ย มันก็ผ่านดูดมา มันก็ผ่านทางดูดมานิดนึง แล้วมันก็ผ่านทางดันมาในขนาดเดียวกัน ทั้งดูดและดันมันก็อยู่ในก้อนเดียวกันครับ <laughs> ก้อนนี้มันใหญ่กว่าหมู่ นี่ครับ
ถูกต้องเลยล่ะ
โอ้ต้องออกแบบดีๆ ใกล้เคียงอยู่นี่ครับ เนี่ย ถ้าเราออกแบบถ้าเรา อ่าอันนี้เราเราทำไม่เป็นเนาะแม่เหล็กนี่มันเป็นสิ่งที่ เป็นแร่ชนิดหนึ่งนะครับที่ ที่เราทำไม่ได้ที่ผมเฮ็ดบ่ได้นะครับ ต้องไปสั่งซื้อเขาครับต้องไปสั่งซื้อเอาเหลี่ยมที่มันให้เขาเฮ็ดเหลี่ยมเหลี่ยมดันเนี่ย เหลี่ยมดันเนี่ยไว้ เฉพาะทางของมันดีๆ ไอ้ตัวตัวพักเนี่ยคือกันครับตัวพักที่อยู่ด้านล่างเนี่ย ตัวนี้เราก็ต้องทำให้มันดีครับ ให้มันเป็นชิ้นละเท่าๆกัน นี่ครับ อันนี้ผมว่าได้ครับ เอาชนะแรงโน้มถ่วงได้แน่นอนครับเนี่ย เนี่ย ขนาดอันนี้เป็นวัตถุดิบ ทุบเอาครับ <laughs>
เบิ่งห้อยทุบเลยค่ะ
นี่ ทุบเอาเนี่ยซึ่งมันก้อนแต่ละก้อนเนี่ยมันก็ไม่เท่ากันครับ เหลี่ยมดันเหลี่ยมอะไรเราก็กำหนดไม่ได้ด้วยนะครับนี่ นี่ครับ โอ้ไก่เคียงครับ อันนี้ไก่เคียง นี่ครับ ต้องวางตำแหน่งให้ถี่ๆเลยครับ วางตำแหน่งให้
หลอกเลย
ให้มันถี่ๆกัน
เอาคือคือเอ็ดดีมึงดู อันนี้จะจะทำให้หมุนครับไม่มีอะไรนะครับนี่
พลัง เคลื่อนย้ายจักรวาล
มันจะได้อีดิ
อืม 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 อืม
เธอทำได้เธอทำได้
อันเนี้ยไอพี่น้องเนาะ
ฝนตกพี่น้องบ่ได้ไปไสเฮาหาแนวขำๆมาให้เบิ่งอ่ะ มีหยังสิเฮ็ดอีกก็
อืม
เม่นมากค่ะพี่น้อง ทำทุกวิถีทางให้ดู ว่ามันจริงๆได้ไหม
อันนี้แหละใกล้เคียงสุดแล้วครับ ถ้าเราจะสร้างให้มันหมุนได้โดย โดยที่ อันนี้ก็ พลังงาน อ่าเออมันอาจจะได้ซื้ออยู่แต่ว่าราคามันก็ไม่ได้แพงมากนะครับ ในการเนี่ยซื้อที่เดียวกันแล้วถ้าสมมติว่ามันเฮ็ดได้นะครับ อุปกรณ์
แต่เด็กหน่อยมันซื้อมาเล่น
บ่ฮู้ว่ามันออกแบบ
เฮ็ดขายดีก่อนคือลูก วงลีไหม
มีดันดูดป่ะมันมีดันดันป่ะนี่เราเราแค่ เอา เอาค้อนตีเอาเนาะทุบเอาเนาะมันก็แตกออกมาบ่
หาอุปกรณ์ที่เรามีเนี่ย
บ่ได้ ตามขนาดบ่ได้ตามชิ้นส่วนของมันที่ดีนะครับ
ที่เรามี อยู่ในบ้านเรานี่แหละที่เราไม่ได้ใช้แล้วที่มันพังแล้ว
ใช้แม่เหล็กนี่ครับ ผมว่าถ้ามีการออกแบบดีๆนี่ออกแบบมุมแม่เหล็กดีๆนี่ผมว่าได้แน่นอนครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ได้ครับ